สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายลูกสบายดีด้วยฮะ สบายดีป้าลุงอากาศงามๆลูก เอาไปบังคับมันเก่งได้มันเห็ดเป็น อากาศงามๆมึงด้วย อากาศงามๆอากาศงามๆมึงด้วย อีแม่ดำไปใส่ลูก
เบียก
ฮะ
เบียก
แม่ดำไปใส่เกาะ
เบียก
ไปเวียก บ่แม่นอีแม่ดำไปเที่ยวบ่
เดียว
ไปเที่ยว โอ้ยอีปีออกนะคะส่งนะ อัดแน่ลูก
เดียว
อัดแล้วบ่ อีแม่ดำไปเที่ยว อีแม่ดำบ่ได้บอกบังคับบ่ อีแม่ดำบ่ได้บอก โอ้ย <coughs> อันนี้ นอนก็ลูกก็รออยู่ หาข้าวมาเกลือสุกัน <coughs> นาด แม่ใหญ่บ่อยู่ มาก็เป็นเปียเป็นลอย ลูกก็บ่ได้เลย ก็สิแม่นทั้งหลังเนาะเฮ้ยเป็นนี่เนาะ ลูกก็บ่ได้เลย มังลูกมังติงมังดู ทั้งหลังหรือทั้งหน้าเอ้ย ทั้งหลังได้นี่ เป็นเปียเป็นลอยโอ้ย จะแม่น เลี้ยงใหญ่มากผัดเป็นเนาะนี่ อ่ะยืนลงด้วยลูก เมื่อวานนี้ยังกินข้าวดีๆอยู่ วันเมื่อคืนนี้เหาะมากินข้าวผัดว่าอย่างบ่ได้ อันนี้ก็โคตรชกกระปกไปเล่นแต่น้ำขี้ฉีก โอ้ยโคตรชกกระปก นักนัก โอ้ยช่างเด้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 เออเออบาทหนึ่งช่าง <coughs> เป็นเปียเป็นลอย โทรหาไอ้แทนเบิ่งลูกมาหรอบ่ ละ โทรหาไอ้แทนเบิ่งมาหรอบ่ แม่สิเกลือเข้ามาก่อนจังสิป้อม แม่ดำไปใช้ลูก ไปเวียกโอ้ แม่ดำไปเวียกคือไปดนแท้ ไปเวียกบ่แม่ดำบอกบักหลาบ่ โอเค โอ้ยช่างเลยอ่ะสวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับอ่ะแม่ถือให้ อ่ะอ่ะเห็ดงามๆสวัสดีครับโอ้ยเป็นไง สบายดีเด้อพี่น้องช่างเด้อช่างเด้อมันเป็นได้บักน้อยๆนี่สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยแพงไหมนะ เหมือนนี่เด้อ จุบกัน <laughs> ช่างช่างมัน ปักเถา อีแม่ดำน่ะไปเวียกบ่ลูกโอ้ยบ่แม่นอีแม่ดำไปเที่ยวบ่
เจียว
หึ
เจียว
ไปเที่ยวไปกับไผลูก
แม่
โอ้ยแม่เราได้แม่อยู่นี่ไปกับย่าเทน
ไปกิน
กับปู่ฮิป
ไปยี่แม่
เออปู่ฮิปปู่กี้
ไปยี่แม่
อืมกับไอเทน
เออเจน
อืม ช่างเด้อปักหนาหิมนี่นี่นี่ ช่างม้านี่ ช่างนึง ช่าง โทรหาไอแทนเด้อ ไอแทนมาแล้วบ่ เบิ่งอีแม่โทรให้ แม่โทรให้บ่ทำเว้าเด้อ แทนมาแล้วบ่แทน ใจ <coughs>
แม่บอกครับ
เออก็โทรหาไอแทนก่อน
จะไปได้
อืมโทรหาไอแทนก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยเจน
เออ เอาจับดีดิ โทรหาอ้าย <laughs> นี่เขาหับซะอันนี้เขาหับเลย ว้าวนะไหม น่ะไอแทนค่ะน่ะ <laughs> ไอแทนได้บอกว่า
นะคะ
ถามอ้ายเบิ่งมาละบ่ มันแล้วผัดโทร โทรไปผัดบ่เว้านำเขา
ยังบ่ทันได้เมือ
ป้าว่าทันในเมืองเห็นยังอยู่ถามก็ ต่อยม่วงสุกมาให้หลากินในเด้อ
แม่ตื่นแล้ว
ไอ้ว่าน้ำอ้ายดีๆลูก ว่าน้ำอ้าย
อะไรยังเฮ็ดหยัง
เอาบอกอีป้าต่อยมะม่วงจุกมากิน กับเขาเนี่ย อย่าเห็ด เห็ดดีๆนะเฮ้ยยังเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่แรงมาก
ฮะ
ไม่แรงมาก
<laughs> บอกดีๆยังลูก ฮะ บอก บอกดีๆว่าอะไร ให้สิหยำลิ้น <laughs> เอาบอกอีป้าต่อยมะม่วงมากิน เอาไว้ อย่าเห็ดแต่น้องได้นะ อันนี้ว่าวน้ำป้านะ ป้าต่อยม่วงมากินนะเด้อก็บอกติ ท่านบอกว่าก็ว่าง แม่ดำไปใส่
น้ำเบียร์
ฮะ
น้ำเบียร์
ดำไปเวียก
โอ้ย
ไปเวียกก็ใส่
เดี๋ยวจะว่า
ดำไปเวียกก็จะใส่อารมณ์เลยตี ใส่อารมณ์โพดเลย ถามไอ้แทนไปใส่ ไอ้แทน
ไป
ฮะไอ้แทนไปใส่ ไอ้แทนไปใส่
เห็นไปไป
ฮะ
ไปกัน
ไอ้แทนไปใส่ก็ แม่ดำนะไปใส่
น้ำเบียร์
ดำไปเวียก ไอ้แทนไปใส่ซะ
น้ำเบียร์
ไอ้แทนไปใส่
น้ำเบียร์
ไปเวียกไอ้แทนก็ไปเวียก อีพอไข่เด้จ้ะ
น้ำเบียร์
ไข่ก็ไปเวียกโอ้ยนอนตายกึ่งดึงอยู่ก็ว่าไปเวียก
เปิดตัวนั้น
เปิดกล้องให้อ้ายเบิ่งแน่ <coughs> อย่าไปเหยียบมันดำสอบทานนะ
เออให้แม่เจน
เออไอ้แทนเอออีแม่เปิดกล้องให้ เบิ่งนี่นะเฮ้ยมันกดบ่ได้
กิ๊กกิ๊ก
อ่ะอ่ะอ่ะ ห้องอ้ายนะไหม น่ะเฮ็ดยังอ้ายอ่ะ หัวแข็งหัวแข็งแหงแข็งแหง มันมาอยู่น้ำกันแล้วบ่ถือกันคือมากับแมวนะ โอ้ย อีแม่ดำไปใส่ลูก
น้ำเบียร์
ดำไปเวียกอีพอไข่ดิ
เรียก
ไปเวียกกะแทนดิ
เรียก
นี่แต่หูไปเวียกแท้เฮ้ย
เบ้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 
บักหำได้ไปใส่ บักหลาได้ไปใส่
เอาเรียก
ไปเวียกคือกัน ช่องเด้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 จะมันบอกเป็นเด้
สอง
เอาบอกกับอ้ายนี่เอาเบิ่งใจหนาดีๆ นะบอกไอ้แทนต่อยหมวงจุกมากินนะไหม
เจ็ด อ่ะ อ่ะ
ตีอ้ายวะ
นี่ตาจะเจ็บตา
เอาไอ้แทนเห็ดผีใส่ ไอ้แทนเห็ดผีใส่ ไอ้แทนเห็ดผีใส่
แล้ว แล้ว แล้ว
มามา มามาบ่เป็น
หน่วยว่าบ่เป็นแนวใด
เอาไปพอว่าไอ้แทนไป ไอ้แทนต่อยมังม่วงชุกมากินลูกทอดแทนต่อยม่วงชุกมากิน
ไม่เอา
มาคันไปใช้ เตี้ย
ขึ้นขี่นะไหม ขึ้นขี่
เมื่อในเขาตีเนี่ยยังแจ้งไงยังแจ้งไปนี่ยังยังตีกันอยู่นี่
ลูกท่อนชูต่อยหม่วงชุกมากินแหน่โพดลาย
โอ้ยหายังพอด
แปดโมงพอแห้งเลย
ไปเลย
ชวนเขามาทอนแทน
แม่บอกแล้ว
อีแม่ว่างเลยเด้
แม่บอกแล้ว แม่ดูเรา แม่จบ
โดดกลับไปอิงไว้ มาใหญ่บ่อยู่แล้วมาก็เป็นเปียเป็นหลอยพี่น้องเอ้ย เรือเขาเมื่อวานนี่ยังดีๆนะ มานี่นอน
แม่บอกแล้ว
ตุบโผอยู่ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากไปเลี้ยงเจเลี้ยงใจเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อบ่ค่อยสบาย พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี